สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมและนี่คือ Scoop Attack on Titan นะครับสำหรับชื่อตอนของคลิปนี้มีชื่อว่าตัวละครไหนแพ้ทางตัวละครไหนนะครับผมก็ในเรื่องของ Attack on Titan มันเป็นเรื่องของการต่อสู้ใช่ไหมครับมันก็ต้องมีการแบบว่าปะทะกันมีการเชือดเฉือนกันของแต่ละตัวละครแต่ว่าพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาคุยให้ฟังกันว่ามันจะมีตัวละครบางตัวครับผมที่มันแพ้ทางตัวละครบางตัวขอนิยามคำว่าแพ้ทางที่ผมจะคุยกันในคลิปนี้ก่อนละกันนะครับคือคำว่าแพ้ทางเนี่ยคือไม่คิดจะสู้หรือคิดจะสู้แต่ก็ไม่เคยเอาชนะได้เลยอะไรเงี้ยนะก็จะเป็นตัวละครแบบแนวนี้นะครับที่จะมาคุยให้ฟังเดี๋ยวมีตัวอะไรบ้างก็เดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามองในมุมของเรื่องของการแพ้ทางเรื่องของการแบบจะพยายามจะเอาชนะแต่ไม่เคยชนะได้เลยเนี่ยผมว่ามีเป็น10เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าในคลิปนี้ที่ผมจะมาคุยมีตัวละครอะไรบ้างนะครับตัวที่1เลยก็คือแน่นอนครับซีคแพ้ทางลีวายครับผมอันนี้เป็นเรื่องราวของการแพ้ทางที่เรียกว่าชัดเจนนะครับคือแพ้ทางยังไงคือซีกไม่เคยชนะรีวายได้เลยนะครับการต่อสู้ของทั้งสองคนนี้มีค่อนข้างจะประมาณสัก 3-4 แมตช์แต่ว่ารีวายก็สามารถเก็บซีกได้ทุกรอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเขาเรียกว่าในศึกชิกันชิน่าใช่ไหมที่ทางพวกหน่วยสำรวจมีการสละชีวิตให้กับทางรีวายเพื่อให้รีวายเข้าถึงตัวไททันอสูรและให้รีวายจัดการไททันอสูรซะนะครับคือตอนนั้นเนี่ยรีวายก็สามารถจัดการแบบซีกได้อย่างสบายเลยนะครับคือเข้าถึงตัวได้แต่ว่าที่จริงตอนนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าถ้ารีวายไม่ได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนพ้องของเขาเขาก็อาจจะเข้าถึงตัวไททันอสูรไม่ได้นะครับแล้วก็อาจจะไม่ชนะซีกแต่พอเข้าถึงตัวปุ๊บยิงไอ้ตะขอของเครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติใช่ไหมใส่ซีกปุ๊บฉึกซีกตกใจเห็นปุ๊บเฮ้ยมีมนุษย์เข้าถึงตัวกูได้ใช้แขนเวียงเข้าไปแควบแต่ว่ารีวายก็รวดเร็วมากครับผมจับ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 โจมตีซีกแบบไม่เหลือแบบว่าไม่สามารถโต้ตอบอะไรได้เลยเนาะแล้วก็รีวายรู้สึกแบบชิลมากอะในเมื่อกูถึงตัวมึงแล้วเนี่ยเมื่อกี้มึงสนุกนักใช่ไหมมึงไม่ลองสนุกกว่านี้หน่อยล่ะอะไรเงี้ยแล้วก็รีวายก็ฟันฉวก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 จนแบบซีกแพ้ไปนะครับยกที่2ที่ศึกลิเบริโอเนี่ยก็ถือว่าตอนนั้นเป็นการเล่นละครแต่ว่าถ้าสู้กันจริงๆก็ไม่แน่นะครับผมว่า ซีกจะเอาชนะรีวายได้เปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ายกที่3เนี่ยชัดเจนนะครับไปต่อสู้กันในป่าพฤกษายักษ์ แค่ในที่โล่งอ่ะซีกยังชนะรีวายไม่ได้เลยแต่ว่าพอเป็นป่าพฤกษายักษ์ที่สามารถโหนไปโหนมาโหนไปโหนมาอะไรเงี้ยก็คือซีกทำอะไรรีวายไม่ได้จริงๆครับผมคือตอนนั้นเนี่ยซีกก็รู้นะว่าที่รีวายเอาตัวเองเข้ามาในป่าพฤกษาอย่างนี้เพื่อที่จะแบบว่าหาใช้อุปกรณ์สามมิติให้มันแบบว่าชัดเจนแบบว่าให้มันโจมตีได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยตอนนั้นทหาร30กว่านายคือถ้าเกิดว่าแบบใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติโหนไปโหนมาโหนไปโหนมาแล้วแบบต่อให้ซีกแปลงร่างเป็นไททันอสูรเนี่ยก็ไม่สามารถเอาชนะได้แน่นอนนะครับก็คือเล็งตรงนี้ไว้แล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วซีกหักหลังรีวายด้วยการให้น้ำไขสันหลังอยู่ในไวน์เนี่ยให้กับทหารที่เป็นลูกน้องของรีวายดื่มนะครับพอดื่มเข้าไปกันหมดปุ๊บเรียบร้อยพอซีกทำให้ทุกคนกลายเป็นไททันปุ๊บรีวายก็ฆ่าลูกน้องของตัวเองที่กลายเป็นไททันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ซีกเนี่ยก็กำลังจะออกจากป่าแล้วรีวายตามมาพอต่อสู้กันปุ๊บนั่นแหละครับรีวายก็จัดการซีกซะแบบไม่เหลือชิ้นดีเลยนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งนะที่แพ้ทางกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ตัวละครต่อมาแพ้ทางรีวายเหมือนกันครับก็คือเอเลนครับผมเราจะได้เห็นว่าเอเลนเนี่ยเขาไม่เคยที่จะต่อต้านอะไรรีวายได้เลยนะคือในศึกของที่เป็นซีซั่นแรกพอจบจากการกู้คืนเขตทรอสเสร็จปุ๊บเนี่ยรีวายก็โผล่มาช่วยนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยเอเลนบอกกับว่ารีวายว่าแบบอยากเข้าหน่วยสำรวจบอกกับเออร์วินว่าเนี่ยสนใจจะเข้าหน่วยสำรวจจริงๆนะอยากฆ่าไททันอะไรอย่างเงี้ยทั้งสองคนก็ได้เข้ามาแบบว่าช่วยกล่อมเกลี้ยสารให้แบบรับเอเลนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอเอเลนได้เข้ามาในหน่วยสำรวจปุ๊บเนี่ยก่อนที่จะได้เข้านะครับตอนนั้นก็โดนรีวายซ้อมใช่ไหมแล้วรีวายก็บอกว่าต้องซ้อมเพื่อที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรเงี้ยแล้วเอเลนก็ยอมแล้วพอเหตุการณ์มันมาเรื่อยๆเราก็จะได้เห็นว่าเอเลนโดนรีวายแบบจัดการ <laughs> ไม่เหลือชิ้นดีแต่ละสักรอบเลยนะอย่างตอนที่จะ ฉีดน้ำไขสันหลังให้อาร์มินตอนนั้นพอเออร์วินโผล่มาแล้วเออร์วินยังไม่ตายรีวายเปลี่ยนใจจะไปฉีดให้กับเออร์วินตอนนั้นเอเลนก็พยายามที่จะแย่งน้ำไขสันหลังที่อยู่กับรีวายมานะครับแต่ว่ายังไม่ทันได้แย่งเลยเจอรีวายซัดโบ๊ะฟันหลุด <laughs> นะครับผมแล้วในอีกฉากหนึ่งที่ศึกลิเบริโออย่างเงี้ยพอเอเลนไปต่อสู้กับพวกไททันเคาะสงครามโดยที่แบบโดยพละการเงี้ยแล้วพวกหน่วยสำรวจต้องเข้ามาช่วยต่อสู้อย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้มีความสูญเสียเกิดขึ้นนะครับแล้วพอมีการสูญเสียตรงนี้เกิดขึ้นปุ๊บรีวายก็โมโหเอเลนไงพอเอเลนขึ้นมาบนเรือเหาะปุ๊บเตะเอเลนไปทีนึงก็ยังพูดว่าเอเลนนายนี่มันเตะง่ายเหมือนเดิมเลยนะอะไรเงี้ยก็คือเป็นให้เห็นเนาะว่า เอเลนก็ไม่เคยชนะทางรีวายได้เลยก็คือโดนรีวายเตะโดนรีวายต่อยโดนรีวายกระทืบอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่แพ้ทางรีวายนะครับสำหรับเอเลน แต่ว่าเอเลนแพ้ทางรีวายแต่เขาชนะทางใครครับเขาชนะทางอาร์มินครับผมคือหลังจากศึกลิเบริโอเนี่ยมันก็มีความแตกหักของเอเลนกับเพื่อนพ้องเนาะว่าแบบพวกชาวเกาะสวรรค์พวกอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยเชื่อใจเอเลนละอย่างคอนนี่ยังบอกเลยว่าเนี่ยตอนที่ซาชาตายเอเลนยังขำเลยอะไรเงี้ยคือพอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นปุ๊บเนี่ยมันมีฉากหนึ่งที่เอเลนเข้าไปคุยกับมิคาสะแล้วก็อาร์มินนะครับตอนนั้นเนี่ยเข้าไปคุยเพื่อที่จะสอบถามว่าซีกอยู่ที่ไหนแล้วพอตอนนั้นมีการพูดคุยกันนู่นนี่นั่นอาร์มินเนี่ยขึ้นที่เอเลนน่ะไปว่ามิคาสะว่ามิคาสะเนี่ยเป็นแค่ทาสที่ทำตามแบบเจ้านายสั่งอย่างเดียวอะไรเงี้ย อาร์มินของขึ้นต่อยหน้าเอเลนไปทีนึงโบ๊ะเขาให้แล้วเอเลนยอมโดนต่อยทีนึงใช่ไหมแล้วตอนนั้นเอเลนก็ลุกขึ้นมาแล้วก็ซัดอาร์มินซะน่วมเลยครับใช้คำนี้ <laughs> แล้วตอนนั้นเนี่ยมันมีบทสนทนาหนึ่งที่มันค่อนข้างชัดเจนนะว่า เอเลนบอกว่าเนี่ย ทำไมตอนเด็กฉันไม่เคยต่อยกับนายรู้ไหมไม่เคยทะเลาะกับนายรู้ไหมอาร์มินเพราะว่านายกับฉันเนี่ยมันทะเลาะกันไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะนายไม่เคยเอาชนะฉันได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยตอนนั้นก็คือเอเลนต่อยอาร์มินไปต่อยอาร์มินมาอาร์มินก็น่วมเลยนะตอนนั้นก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็นอะไรที่ชัดเจนเนาะว่าอาร์มินเอาชนะเอเลนไม่ได้จริงๆครับแต่ว่าพอเหตุการณ์มันเป็นตรงนั้นปุ๊บเนี่ยมันอยู่ถูกหยุดโดยมิคาสะนิดนึงแหละว่าแบบว่าหยุดได้แล้วอะไรเงี้ยเอเลนก็ไม่ต่อยอาร์มินต่อแล้วแต่ว่าอาร์มินก็น่วมเหมือนกันนะครับแล้วพอมีช่วงหนึ่งที่อาร์มินได้ไป รำลึกถึงความหลังเนาะว่าที่ผ่านมาในสมัยเด็กเนี่ยเวลามีวิ่งแข่งกันอาร์มินก็จะแพ้ตลอดมิคาสะกับเอเลนก็จะชนะเสมอเลยอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เคยชนะเอเลนได้จริงๆเนาะเพียงแต่ว่าในการที่เป็นมิตรภาพกันก็อาจจะไม่ต้องแข่งขันกันขนาดนั้นแต่ว่าก็ถือว่าให้อาร์มินเป็นตัวละครหนึ่งที่ไม่เคยชนะเอเลนได้เลยละกันนะครับ ตัวละครที่4นะครับผมที่แพ้ทางกันและกันอันนี้ผมจะขอพูดถึงการแพ้ทางในเชิงหัวใจนะครับผมก็คือฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ <laughs> ก็คือจะเป็นฟาโก้แพ้ทางกาบินะครับผมคือกาบิเนี่ยเป็นตัวละครผู้หญิงห้าวๆคนหนึ่งละกันที่เป็นนักรบของชาวมาเลนะครับเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น นักเรียนที่เตรียมจะเป็นนักรบของชาวมาเลที่จะรอสืบทอดพลังของชาวมาเลนะครับพลังไททันแต่ว่าตอนนั้นก็จะมีหลายคนนะครับผมมี คนมีโซเฟียใช่ไหมมี ฟาโก้ที่รอจะสืบทอดพลังอะไรพวกเนี้ยก็มีโคด้วยอะไรอย่างงี้ก็มีหลายคนที่รอสืบทอดพลังไททันอยู่แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นว่าฟาโก้เนี่ยเขามีการแอบชอบกาบิตอนนั้นเขาก็ได้คุยกับเอเลนไงว่าแบบเขาก็ไม่อยากให้กาบิไปสืบทอดพลังไททันเลยอ่ะอยากให้แบบกาบิมีอายุที่ยืนยาวอะไรเงี้ยคือฟาโก้อ่ะเขาไม่ได้อยากจะเอาชนะกาบินะแต่เขาอ่ะอยากจะชนะกาบิเพื่อที่จะได้เป็นคนที่สืบทอดพลังไททันแล้วกาบิก็จะได้มีชีวิตที่ยืนยาวอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นความรู้สึกของฟาโก้ในลักษณะนั้นนะครับแล้วก็ในเหตุการณ์ที่เราจะได้เห็นเนี่ยก็คือฟาโก้เนี่ยเขาก็เป็นห่วงกาบิตลอดเวลาแล้วพอที่ไปถึงเกาะสวรรค์ ตอนนั้นเนี่ยเวลาที่กาบิจะทำอะไรฟาโก้ก็ไม่ค่อยจะขัดหรอกครับแต่ว่ามีการไม่ว่าจะเป็นการแนะนำอะไรต่างๆนานาเงี้ยบอกว่าให้ปลดไอ้ปลอกแขนออกซะกาบีอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะกลายเป็นจุดสังเกตคือกาบิก็ไม่ยอมพอไม่ยอมปุ๊บฟาโก้ก็เอ้ยถอดมาแล้วพอถอดปุ๊บกาบิก็ของขึ้นว่าทำอะไรฉันเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ฟาโก้ก็ไม่ได้จะขัดขืนอะไรกาบิเยอะนะครับถือว่าเป็นความเป็นห่วงในฐานะเพื่อนก็คงมีแต่ว่าความเป็นห่วงในฐานะผู้ชายที่เป็นคนรักก็คงจะมีด้วยเหมือนกันเนาะแล้วก็เราจะได้เห็นฉากสวีทอีกหลายฉากนะครับอันนี้ไม่ขอพูดถึงที่มันเกินจาก Final Season ไปเยอะนะครับอนิเมะ Final Season ไปเยอะนะครับแต่ว่าจะให้เห็นว่าเราจะได้เห็นอีกหลายอย่างเลยว่ามันมีอีกหลายเหตุการณ์ที่แสดงให้เห็นว่าฟาโก้เขาเป็นห่วงกาบิมากแค่ไหนพอเป็นห่วงปุ๊บเนี่ยเป็นห่วงในฐานะคนที่ตัวเองรักนะครับก็จะมีอะไรก็จะไม่ค่อยแบบขัดใจกาบินักนะครับมีแค่เรื่องเดียวที่ขัดใจก็คืออยากจะเป็นผู้สืบทอดพลังไททันเกราะเนาะเพราะตอนนั้นน่ะกาบิถือว่าเป็นตัวเต็งที่จะได้รับสืบทอดพลังไททันเกราะแต่ว่าฟาโก้ไม่อยากให้กาบิสืบทอดเพราะว่าเดี๋ยวอายุจะสั้นอะไรงั้นไปนะครับผมก็เป็นเรื่องราวของตัวละครนี้ที่แพ้ทางตัวละครนี้นะครับวันนี้ยกมาให้4คู่นะครับที่มาพูดถึงให้ฟังกันเนาะถ้าฟังแล้วชอบตัวไหนก็ลองคอมเมนต์ให้ฟังกันได้นะครับผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเรื่องราวแพ้ทางแบบนี้แต่ละคนชอบแบบแนวไหนบ้างนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ